ดีเจมังสุยา
สวัสดีครับวันนี้ก็ มาจะมาเล่นเกม Free Fire นะตอนนี้ก็ผมได้ทำการ ยืมรหัสเพื่อนมาเล่นนะ ขี้เกียจเล่นรหัสตัวเองนะฮะ ไปเดี๋ยวผมพาไปเล่นกัน ผมถามเพื่อนว่าให้เราเล่น rank ไหนเพื่อนบอกว่าให้เล่น map พวกนี้ได้ยกยกเว้น rank ธรรมดาครับ โอ้โหเพื่อนก็โหดเหมือนกันนะเนี่ย ผมขอไปเล่นโหมดเออ auto ดีกว่าเอ้ยไม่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  มันแบบ งอนได้เวลาไปแล้วไม่ได้ทำคลิปนานโทษทีครับ ไม่มีเวลาตามจริงๆนะฮะ ก่อนจะไปก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับไม่ได้อ่านไม่ได้ไม่ได้ถ่ายนานนะครับ ครับก็มาแล้วครับ ไปเรื่องเอานี้มาไว้ตรงนี้ก่อนโอเคอ่าอ่าอ่าเดี๋ยว เล่นยังไงทีไรก็แหลกจริงๆเลย อย่าแหลกดิว่ายโทรศัพท์แหลก ผมเลยตั้งฉายาโทรศัพท์ของผมว่าโทรศัพท์มาแหลกที่สุด หัวไปดิ มาเด็ปื้มไหมแล้วไงอ่ะ โทรศัพท์แหลกจังวะ เดี๋ยวผมขอเดี๋ยวผมขอตัดตอนที่เครื่องผมมันหายแหลกนะครับ แหลกมาก มาแล้วครับ แหลกเหลือเกิน โอ้ยเพื่อนจะยิงหน่อยวิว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  มาดิ โอ้ยเหี้ยโดนยิง เกลกินปืนไหนมีหมด โอ้โหอย่าแหลกดิวะ เฮ้ยอย่าแหลกอย่าแหลกโทรศัพท์ไม่ ไปไหนหมด อุ้ยเหี้ย ไอ้ขี้แอ๊กโอ้ย ตาย มาดิหัว โอ้ยจริง หาย โอ้ยอย่าแหลกอยู่วะเฮ้ยมาหาโทรศัพท์แหลกนะเนี่ย โอ้ยเฮียนี่จะจองควงว่ะ ใช่ตอน ตรงยาวเนี่ยบอกไว้ มาดิ อย่าร้องเปิดละกัน ไม่ชอบร้องเปิด ตกใจหมด รีโหลดช้าเหมือนที่เขาบอกเลย เดี๋ยวว่าคน คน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 มาดิ มาดิมาดิ เด็กคลิปหาย โอ้ยถูกยิงไอ้ไม่เอแหละ ซื้อซ้ำ แล้วเราอย่าแหลกดิวะ โอ้ยมึงจะเล่นแต่ปืนซองยาวก็ไม่ มึงมึงมึงเหมือนมึงให้กูเล่นซองยาวเหมือนมึงอยากเล่นซองยาว มาดิซองยาวอ่ะซองยาว คนมันตึงเกินอ่ะ จะทำไงได้ แม่มาอีกแล้ว โอ้ไม่ได้จะทำคลิปได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวขอตัดแป๊บนึง อ้าว เชิญ กูเล่นอยู่ โอ้ไม่ทันแล้วแหละทุกคน งั้นขอแค่นี้แล้วกันฮะ เพื่อนเข้ามาแล้วบาย